สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใส่รหัสผ่านนะครับให้ไฟล์ Zip นะครับ ด้วยโปรแกรม เซเว่น Zip ทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านนะครับอาจจะต้องการที่จะล็อกไฟล์นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ เวลา คนที่เอาไปไปแยกไฟล์ออกอย่างเงี้ยนะครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับมันก็จะมีรหัสผ่านขึ้นมานะครับถ้าใส่รหัสรหัสไม่ถูกนะ ไฟล์ก็จะไม่แตกซิปออกไปให้นะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับผมจะใช้โปรแกรม เซเว่น Zip นะครับในการ ใส่รหัสผ่านนะครับให้กับไฟล์ Zip นะครับ ไปพิมพ์คำว่า เซเว่น Zip ตรงนี้ลงไปนะครับในช่องค้นหาของ Google นะครับ แล้วก็เข้าไปตรงเว็บตรงนี้นะครับ เซเว่น ซิป ดอท ออร์ก นะครับ คลิกเข้ามานะครับ พอเข้ามาตัวนี้ก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดโปรแกรมเลยนะครับมันก็จะมีดาวน์โหลด โปรแกรมแบบ สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิตนะครับก็ให้เลือกเอานะครับว่าท่าน ใช้ Windows กี่บิตนะครับถ้าไม่ทราบก็มาคลิกตรงนี้นะครับกดปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับ อ ลองพิมพ์คำว่า System ดูนะครับ พิมพ์คำว่า System นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปตรง ลอง คลิกเข้าไปตรง System ตรง Control Panel นะครับ พอคลิกเข้ามาตัวนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่า ท่านใช้ Windows กี่บิตอยู่ตอนนี้นะครับ ของผมใช้ หกสิบสี่ บิตนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาโหลดโปรแกรมไปติดตั้งก็ต้องโหลดโปรแกรมที่มันเป็นใช้งานกับ หกสิบสี่ บิตนะครับก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จนะครับโปรแกรมขนาดแค่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ เมกนะครับก็ไม่เยอะนะครับก็ คลิกโปรแกรมลงไปนะครับ โปรแกรมก็จะถามว่าจะติดตั้งไว้โฟลเดอร์ไหนนะครับอันนี้ท่านก็แค่คลิก install เพราะว่ามันจะไว้ ไปเก็บไว้ตรง Program Files อยู่แล้วนะครับก็ install ลงไปนะครับ นะ เสร็จแล้วก็ close นะครับโปรแกรมก็ติดตั้งง่ายนะครับแค่นี้นะครับ ทีนี้วิธีวิธีการใส่รหัสทำยังไงนะครับ ตัวโปรแกรม เซเว่น Zip นะครับเวลาเรา ติดตั้งโปรแกรมเสร็จนะครับตัวโปรแกรมก็จะถูก add เข้ามากับเมนูของ Windows นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นผมลองคลิกขวานะครับนะเวลาจะใช้งานนะครับ เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ไปคลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ มันจะมีเมนู เซเว่น Zip ขึ้นมานะครับ ให้ใช้งานเลยนะครับ ทีนี้วิธีการเข้ารหัสทำยังไงนะครับ ก็ คลิกชื่อไฟล์นะครับที่เราต้องการที่จะ zip นะครับ คลิกลงไปนะครับ คลิกข้างขวานะครับ ปุ่มเมาส์ข้างขวา ไปที่ เซเว่น Zip นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ ไปตรง เลื่อนลงมานะครับนะไปตรงเพิ่มเข้าเอกสารตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้าเอกสารตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ลงไปนะครับ พอเพิ่มเข้าเอกสารปุ๊บนะมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าท่านต้องการที่จะ บีบอัดเป็นแบบไหนนะครับ เซเว่น gzip tar wim zip นะครับนะ ปกติที่นิยมใช้ก็จะเป็น zip นะครับ ขนาดอันนี้ก็ไม่ต้องไปแตะเขานะครับนะเพราะว่าเราต้องการแค่ใส่รหัสนะครับ เพราะนั้นเวลาใส่รหัสท่านก็มา ใส่รหัสเข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่ไปตรงนี้ ก็พิมพ์ บางท่านอาจจะถูกติ๊กออกอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีใส่สองช่องนะครับใส่สองช่อง พิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สมมติผมใส่เป็นรหัสหนึ่งถึงหกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าอยากรู้ว่าเราใส่รหัสอะไรนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ ถ้ารหัสตรงกันนะครับ มันก็จะ โชว์ออกมาตัวเดียว ถ้าไม่ตรงกันมันก็จะโชว์ตัวที่มันผิดนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรง ตกลงนะครับ ตกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลาไปเปิดใช้นะครับ ก็ ดับเบิลคลิกนะครับ เซเว่น Zip ถึงมา ถึงแม้มันจะเปิดได้นะครับนะ แต่เวลาแยกไฟล์นะครับ ใช้ทั้งหมดนะครับ มันจะถามรหัสผ่าน ถ้าใส่ไม่ถูกนะครับ Wrong password คือใส่รหัสผ่านผิดนะครับ ก็แตกไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ถูกนะครับ ตกลงนะครับ ใช่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าอยากดูรหัสผ่านที่เราใส่นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็คลิกตกลงนะ แตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เตือนนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่มาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการใส่รหัสผ่าน ให้ไฟล์ Zip นะครับ ด้วย เซเว่น Zip ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนที่เขายังไม่ ทราบนะครับ ก็ โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ